ขอเงินหน่อยค่ะ5 บาท10 บาทก็ได้ ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยนะคะพี่
อีขอทานสกปรก
ขอเงินหน่อยนะคะนะคะนะ
มือเท้าก็มีครบทำไมไม่ทำงานฮะไปทำงานเลยไป
นะคะฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ
เรื่องของแก ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็แค่ขอทานอะคนอะไรไร้ค่าชะมัด
พี่คะ ขอเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมคะ นะคะนะฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วค่ะฉันหิวมากเลยฉันขอเงินหน่อยนะคะนะ
ไปพ้น
เขาว่ากันว่าถ้าให้ปลาใครเขาจะมีกินแค่1 วันแต่ถ้าสอนเขาจับปลาเขาจะมีกินตลอดชีวิต ถ้าเธอเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดแล้วเนี่ย เธอก็ค่อยมาหาฉันที่บริษัทนะ
ขนมเนี่ยซองละ5 บาทใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รู้ไหมเดี๋ยวนี้เขาขาย6 บาทแล้วนะ เอามา4 ซอง
พี่หยิบเลยจ้ะ
เอานี้อันนี้อันนี้ด้วย
คุณคะ คือฉันมาขอพบคุณเตยอะค่ะ
เตย เตยไหนอะครับ
ก็คุณเตยที่เป็นเจ้าของบริษัทนี้ไงคะ
อ๋อคุณเตย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาโดนคนในบริษัทโกงจนล้มละลายเลยเหรอครับ ตอนเนี้ยผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้แทนครับ ถ้าคุณอยากเจอเขามาก ให้ผมช่วยตามหาให้ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นรบกวนด้วยนะคะ นี่นามบัตรฉันค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลหรือว่าได้เบาะแสอะไรอะรีบติดต่อฉันมาได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ผู้มีพระคุณของฉัน ไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องตามหาคุณให้เจอ ไม่เป็นไรหรอก ไว้เดี๋ยวฉันค่อยมาใหม่ก็ได้ ค่ะคุณท็อป ฉันมาหาคุณเตยที่คอนโดแล้วค่ะ แต่ว่าเขาย้ายออกไปแล้ว ใช่ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ฉันอยู่หน้าคอนโดแล้วค่ะ ลงมารับอาหารได้เลยค่ะ เธอก็ค่อยมาหาฉันที่บริษัทนะ เขาว่ากันว่าถ้าให้ปลาใครเขาจะมีกินแค่หนึ่งวัน แต่ถ้าสอนเขาจับปลาเขาจะมีกินตลอดชีวิต พี่คะ เห็นผู้หญิงเข้ามาที่ร้านนี้บ้างไหมคะ
โอ้ย ผู้หญิงก็เข้าร้านฉันทั้งวันนั่นแหละ คนไหนล่ะ
คนที่
ก็จะมีอยู่คนนึงนั่นแหละ ที่เขามาตามหาคนเหมือนกัน เมื่อก่อนอ่ะเขาเคยเป็นขอทานข้างถนน แต่ตอนเนี้ยชีวิตดีขึ้น ฉันน่ะอิจฉาเขาจริงๆ
จริงเหรอคะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะคะ
เขาเพิ่งออกไปนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะหัวหน้า
วันนี้เธอโดนร้องเรียน3 ครั้งแล้วนะ ต่อไปนี้ไม่ต้องมาทำงานอีก ฉันไล่แกออก
เดี๋ยวก่อนสิคะหัวหน้า หัวหน้า แล้วฉันจะไปหาเงินมาจากไหนเนี่ย
คุณเตย
คุณท็อปมาทำอะไรที่นี่คะ
อารมณ์คุณดูไม่ดีเลยนะ แล้ว ดูสภาพคุณสิ ทำไมถึงมานั่งหงอยอยู่แบบนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันก็แค่เพิ่งโดนไล่ออกจากงานน่ะ
อย่างนั้นก็ดีเลย
หมายความว่าไงคะ
ก็คุณเตยอ่ะไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานแบบนี้หรอก งานใช้แรงงานแบบเนี้ย มันไม่เหมาะกับคุณเลยนะ เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรคะ
พอดีผมมีงานอยากจะแนะนำให้คุณน่ะ คุณลองไปสมัครดูนะ
อะไรนะคะ คุณไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมอะ
ผมจะหลอกคุณทำไมล่ะคุณเตย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
งั้นพรุ่งนี้ผมจะรอคุณที่บริษัทนะ
ขอบคุณนะคะ นี่เรซูเม่ของฉันค่ะ คุณ
สวัสดีค่ะ คุณยังจำขนมกล่องนั้นได้ไหมคะ
จำได้สิคะ คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
ถ้าฉันไม่ได้คุณในวันนั้นน่ะ ฉันก็คงไม่มีอย่างทุกวันนี้แล้วค่ะ ตอนเนี้ยฉันเข้าใจคำพูดของคุณแล้วนะคะ คุณน่ะสอนให้ฉันรู้จักอาชีพ คุณสอนให้ฉันเรียนรู้วิธีการหาปลา แทนที่จะให้ปลากับฉัน นั่นมันหมายความว่า คุณสอนให้ฉันรู้จักหาเงิน แทนที่จะปล่อยให้ฉันขอเงิน
คุณนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ฉันน่ะนับถือในความพยายามแล้วก็ความสามารถของคุณมากเลยค่ะ
ต่อจากนี้ ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ ให้ฉันได้ทำงานกับคุณ เรามาหาปลาไปด้วยกันนะคะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้มีคนซื้อบริษัทของฉันไปแล้วค่ะ
ได้สิคะ เพราะว่าฉันน่ะซื้อบริษัทของคุณคืนมาแล้วค่ะ แล้วฉันน่ะก็จะให้คุณเนี่ยดำรงตำแหน่งท่านประธานด้วยนะคะ
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านประธาน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันนะคะ
แต่ว่าฉันมีข้อแม้นะคะ
ข้อแม้อะไรเหรอคะ
คือว่า ฉันอยากจะขอเป็นเพื่อนกับคุณได้ไหมคะ
โถก็นึกว่าอะไร เรื่องแค่นี้เอง ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
ต่อจากนี้ ฉันขอเรียกคุณว่า เพื่อนรักนะคะ